สวัสดีครับ ผมสรสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ขับรถมาส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ เฉยๆก็เก็ตความรู้เรื่องทิฏฐิ แล้วก็สมาธิ ทั้งสมถะและวิปัสสนานะครับ ความรู้ที่เรารู้มานะครับ ตามคุณครูบาอาจารย์นะครับ หรือตามตำรับตำรา ก็เป็นเหมือนทฤษฎีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิฏฐิ อยู่ที่ว่าจะเลือกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิหรือทิฏฐิอย่างอื่นนะครับ เช่นการรู้ว่านะครับ การทำงานต้องทำอย่างไรนะครับ นี่ก็จะเป็นความรู้เป็นทฤษฎีหรือว่าเป็นทิฏฐิ ผมคิดถึงชาวนาครับ ชาวนา ก่อนจะปลูกข้าวเขาต้องทำอะไรมั่ง ซึ่งอันนี้เขาต้องมีความรู้นะครับ โดยการจดจำแล้วก็ทำตามแบบอย่างนะครับ ที่พ่อแม่ที่ทำนาพากันทำมานะครับ ก็ต้องรู้ตั้งแต่การเตรียมพื้นที่นะครับ การบำรุงรักษาการให้ปุ๋ย จนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นความรู้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีหรือว่าความรู้หรือว่าทิฏฐินะครับ ส่วนการทำสมาธิที่เป็นฌานนะครับ หรือว่าเป็นสมถะการนิ่งนะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนชาวนานะครับ ซึ่งก่อนจะลงมือทำนานี่เขาก็ต้องดูพื้นที่นะครับ ดูพื้นที่ พื้นที่ที่ฤดูที่แล้วก็จะมีพวกตอข้าวนะครับ วัชพืชที่ขึ้นนะครับ ซึ่งเขาต้องเคลียร์พื้นที่ บางคนอาจจะเผาไปเลยก็ได้ พวกวัชพืชที่มันแห้งนะครับ แต่นั่นก็ไม่ถูกต้อง แต่ส่วนมากทุกวันนี้ก็จะทำการไถกลบนะครับ ไถกลบ ไถกลบเพื่อเคลียร์พื้นที่นะครับ หลังจาก กำจัดวัชพืชออกแล้วก็ จะมีการไถนะครับ ไถเพื่อ เหมือนการพรวนดินนะครับในพื้นนา ไม่ให้ดินมันแน่น แล้วก็คลาดเตรียมพื้นที่นะครับอันนี้ ก็เปรียบเสมือนการทำชานนะครับ ชานนิ่งเตรียมพื้นที่เพื่อจะ ทำการ ปลูกข้าวนะครับ พอเตรียมพื้นที่เสร็จพื้นที่ว่างนะครับ เหมือนการทำสมาธิในหัวก็จะไม่มี นิวรณ์ทั้งห้า แล้วก็ สามารถที่จะมีจิตนิ่งได้นะครับ พอเตรียมพื้นที่เสร็จก็ จะไปอยู่ในขั้นตอนการ วิปัสสนา เมื่อพื้นที่ว่างก็จะเริ่มสามารถที่จะปลูกข้าวได้นะครับ ก็เหมือนการ หาความหมายในความรู้ที่รู้มานะครับ วิเคราะห์ตีความนะครับ ให้เป็นความเข้าใจของตนเองนะครับ ให้เป็นความเข้าใจของตัวเอง เพื่อตนเองนะครับ ที่จะสามารถนำความรู้นั้น ไปใช้ได้นะครับในชีวิตประจำวัน เปรียบเสมือนการ ลงมือหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับหว่านข้าวนะครับแล้วก็ดูแลรักษา จนกระทั่งออกดอกออกผล เก็บเกี่ยวนะครับ เข้ายุ้งฉางของตนนะครับ แล้วก็นำมาบริโภคนำมาบริโภคเฉพาะตนนะครับ ภายในครอบครัวนะครับ ที่เหลือก็ แบ่งขายหรือว่าแจกจ่ายแบ่งปันกันนะครับ ซึ่งสามสิ่งก็คือทิฏฐินะครับทิฏฐิ สมถะ วิปัสสนานะครับ ถ้าพูดตาม ครรลองนี้นะครับ สามสิ่งนี้นะครับ ก็เหมือน เหมือนพระภิกษุสงฆ์นะครับที่มีการ เรียนปริยัติแล้วก็ลงมือปฏิบัติต้องไปทำสมาธินะครับ แล้วก็ปฏิเวทนะครับก็ คล้ายการวิปัสสนานะครับ สามสิ่งนี้ก็คือทิฏฐิสมถะวิปัสสนานะครับ ไม่สามารถแยกขาดกันได้นะครับ จุดเริ่มต้นก็คือ ทิฏฐิ แล้วก็ทำสมาธิ แล้วก็วิปัสสนานะครับ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่อาจจะสมบูรณ์ได้นะครับ ขอบคุณครับ